สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ผู้ที่รักและชื่นชอบในการตกปลาสายเหยื่อสดทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่คลองธรรมชาตินะครับอำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับนี่ครับ ลักษณะหมายก็เป็นหมายคลองข้างทางนะครับ ผมก็จะพาขี่รถนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับ ตามข้างถนนแบบนี้นะครับ สำหรับเหยื่อที่ผมได้มามื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อ นี่นะครับเหยื่อเด็ดของผมเลยก็คือ เขียดเขียวนะครับ หรือว่าเขียดใบบัวนะครับ นี่ครับลักษณะไม้ก็เป็นแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ มาในบรรยากาศเศร้าๆนะครับมัน นะครับ สำหรับไม้ตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยมาตกนะครับ ผมก็ได้ปลาชะโดนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ในคลองนี้ก็ ประมาณเก้าโลเจ็ดขีดนะครับ หลังๆนั่นก็ได้ลงมาก็ประมาณห้าหกโลนะครับ ผมก็จะใส่เบ็ดมื้อนี้นะครับ จะใส่เบ็ดที่จะค่อนข้างที่จะเบอร์ใหญ่นะครับ เพื่อเจอสัตว์ประหลาดนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ สายสดไม่อดตาย เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันครับ ครับก่อนจะไปตกทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเบ็ด ห้าโอ เลยนะครับ เนื่องจากคลองตรงนี้นะครับ โอกาสที่จะเจอสัตว์ประหลาดมันมีสูงนะครับเพราะต้องใส่เบ็ดที่เบอร์ใหญ่แน่นะครับ เพื่อเขาจะเจอ สัตว์ประหลาดนะครับปลาชะโดตัวใหญ่นะครับสำหรับคลองนี้นะครับ ผมก็เคยตกได้นะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นตัวที่เก้าโลเจ็ดขีดนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดที่ผมเคยตกได้ในคลองนี้นะครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับ ก็จะเป็น เขียดเขียวนะครับ เบิ่งนะครับ หรือว่าเขียดจิกเขียดใบบัวนะครับ มื้อนี้จะใส่เขียดที่จะตัวใหญ่นะครับ เนื่องจาก เบ็ดตัวใหญ่นะครับเบิ่งเลยครับเราต้องเลือกเขียดให้เหมาะสมนะครับ กับตัวเบ็ดนำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับสำหรับเบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำขายนะครับเหมือนผู้ใดอยากได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอวิธีการทำนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผู้ใดเห็นแล้วบ่เข้าใจตรงไหนก็ทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ผมจะตอบอย่างละเอียดเลยนะครับ ผมจะบ่มีการกักเด็ดขาดนะครับ ก่อนอื่นผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันเลย จะเกี่ยวตัวบนก่อนนะครับ เบ็ดในลักษณะแบบนี้ ผมจะเกี่ยวตัวบน จับเข้าที่ใต้คางนะครับเกี่ยวจากล่างขึ้นบนนะครับ ให้ทะลุที่ปลายจมูกนะครับ เบ็ดตัวที่สองครับ ให้วัดลงมานะครับ แบบนี้นะครับ เบ็ดถึงตรงไหนนะครับก็เกี่ยวตรงนั้นนะครับนี่ เกี่ยวเบ็ดตัวที่สองนะครับอย่าลืมนะครับ เราต้องหันคมเบ็ดออกข้างนอกนะครับ ผมจะหันคมเบ็ด ให้ออกข้างนอกในลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเขาวัดแล้วปลามันก็จะติดง่ายนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะ เนื่องจากระยะตีมันไกลนะครับผมจะ เอาขาขึ้นมาพาดแบบนี้นะครับ ผมจะใส่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ เกี่ยวนะครับมันจะ เฮ็ดให้เหยื่อเขาเหนียวนะครับ ไม่ขาดง่ายนะครับ เกี่ยวแล้วมันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาต้องเบิ่งน้ำนะครับ ว่าเหยื่อเข้าตัวงอบอนะครับเหยื่อต้องห้ามตัวงอนะครับเหยื่อต้องตัวตรงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต้องใส่กันสวะให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลุยกันเลยนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ สายสดไม่อดตายเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เฮ้ย โอ้กัดกัดแล้วครับกัดกัดแล้ว หลุดหรือเปล่า โอ้ย ว่าแล้ว วัดลอยครับ เห็นตัวอยู่ครับแต่ว่า น่าจะหลุดครับ เพราะว่าอากาศเปิดหมดอยู่นะครับ ดูจากเหยื่อนะครับ อากาศเปิดหมด น่าจะโดนไม่เต็มครับ เอาไหมครับเอาไหม ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวห้าหกขีด โดนครับโดนอุ้ยหลุด อุ้ยตัวใหญ่เลย น่าเสียดาย อู้วัดร้อยเลยครับ ว่าหลุดนะครับ โอ้ย โดนครับโดน อันนี้โดน มาครับมาแล้วตัวใหญ่อยู่ครับ ยกขึ้นเลยปาด วันนี้ก็หลักโลอยู่นะครับนี่ครับ เขียดยังติดอยู่ปากอยู่นะครับ ว้าตัวนี้อย่างอ้วนเลยครับนี่ มึงนะครับนี่ สุดยอดครับสายสดไม่อดตายครับ เขียดยังติดอยู่ปากครับเดี๋ยวผมจับให้ดูครับ นี่ครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต้มแรกนะครับของ เช้านี้นะครับตัวนี้ ก็หลักโลนะครับดูนะครับ อู้อย่างอ้วนเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อเต็มๆหัวแหลมๆเลยครับ ผมให้ดูนะครับตัวโดนเบ็ดตัวไหนนะครับ นี่ครับ โดนเบ็ด ห้าโอ นะครับตัวบนนะครับ อันนี้คือเบ็ดตัวล่างนะครับนี่ เบ็ดตัวล่างอันนี้คือเบ็ดตัวบน โดน ห้าโอ ตัวบนนะครับ โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ โดนเข้าใต้คางนะครับแบบนี้ ขอปลดปลาก่อนนะครับ นะครับ โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ โอ้โห ครับ ครับปลดออกมาแล้วครับ สุดยอดครับ สายสดไม่อดตายนะครับ แต้มแรกแล้วก็แต้มใหญ่เลยนะครับมาเช้านี้นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับตีต่อไปอีกนะครับเพราะว่า มันน่าจะใส่ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันบ่เละปานไหนนะครับ เดี๋ยวไปตีต่ออีกนะครับสายสดไม่อดตาย ครับมาสรุปผลงานของผมเมื่อนี้นะครับก็ได้มา หนึ่งแต้มนะครับแต่ก็เป็นแต้มที่ใหญ่มากๆนะครับนี่เบิ่งเลยครับ ตัวยังอ้วนเลยครับมาเบิ่งนะครับดูทางด้านข้างนะครับตัวยังอ้วนนะครับ ตัวนี้หลักโลบวกแน่นอนนะครับนี่เบิ่งเลยครับ ตัวนี้ ยังอ้วนนะครับ ยอดเลยครับ กับเหยื่อเขียดจิกนะครับสายสดไม่อดตายนะครับถ้ามีเหยื่อสด ไม่มีอดแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ ผมว่าน่าจะโลสองโลสามได้อยู่นะครับ ผมก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับรักในกีฬาตกปลาสายเหยื่อสดสายของธรรมชาติแบบผมนี่นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะน้ำเลยนะครับเด้อผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม สายสดไม่อดตาย